ครับ ก็เริ่มรับราชการนะครับผม วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตอนนั้นก็ เลือกไปสอบได้แล้วก็เลือกไปลงที่จังหวัดอุดรธานี ก็ไปดำรงตำแหน่งนักวิชาการสรรพากรสาม งานสำรวจและกำหนดรายรับขั้นต่ำ ฝ่ายสรรพากรทั่วไปสำนักงานสรรพากรจังหวัดอุดรธานีความภาคภูมิใจในชีวิตข้าราชการเนี่ย อันไหนที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือเป็นข้าราชการที่ดี แล้วก็รับราชการมาจนเกษียณอายุราชการเนี่ย ภูมิใจที่สุดก็คือได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมาภรณ์มงกุฎมา อันนี้คือภาคภูมิใจที่สุดในเบื้องต้นการทำงานเนี่ย ต้องมีความตั้งใจ ต้องมีความตั้งใจเลยเบื้องต้นว่าต้องต้องทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จ โดย วางเป้าหมาย วางเป้าหมายของของของงานชิ้นนี้ว่าเราต้องทำให้สำเร็จและมีอุปสรรคอะไรก็แก้ไข โดยใช้หลักการทำงานเป็นทีม อยู่เรื่องหนึ่งตอนนั้นเป็น ตอนนั้นดำรงตำแหน่งสรรพากรอำเภอราชเทวีสองเนาะตอนนั้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มเริ่มเริ่มไปเป็นสมุห์ตอนนั้นก็มีการสัมมนากัน ในงานกลุ่มสมุห์ด้วยกันนะ ก็มีการ คิดเรื่องงานขึ้นมาหลายเรื่อง โดยตัวเองเนี่ยคิดว่าการคัดค้นข้อมูล ข้อมูลของของของ ผู้เสียภาษีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้อง ต้อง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 มี และต้องรู้ ไอ้การที่เราไปสำรวจ สถานประกอบการเนี่ยพอเราไปถึงบ้านหลังหนึ่งเนี่ย เราก็เห็นเลขที่บ้าน แต่ไม่รู้หรอกว่าคนในบ้านเนี่ย เสียภาษีไหมทำกิจการเนี้ยหน้าร้านขายของดีโน่นนี่นั่นอ่ะ มีการเสียภาษีบ้างหรือเปล่าเราไม่มีโอกาสรู้เลย ถ้าเราเห็นบ้านเลขที่เนาะเราไม่มีโอกาสรู้เลยก็เลยคิดว่าเออจะทำยังไงว่า เราสามารถที่จะคัดค้นข้อมูลจากบ้านเลขที่เนี้ย ให้ได้ว่ามีใครเสียภาษียังไงบ้าง ก็เสนอแนวคิดขึ้นไปแบบนี้แหละ ทางผู้จัด เขาก็นำแนวคิดว่าการคัดค้นข้อมูลในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยว่ามีใครเสียภาษีเนี่ย ให้ททไปดำเนินการเขาก็รับเรื่องไป พอต่อจากนั้นสักประมาณสาม สองสามปี ก็ก็ก็ไอการคัดค้นข้อมูลเนี่ย ที่มันออกมาจากว่าเราขี่บ้านเลขที่ไปถนนไป ซอยไปอะไรเงี้ยมันก็จะออก รายชื่อของผู้เสียภาษีทั้งในบ้านหลังนั้นทั้งหมด นั่นก็เป็นแนวคิดที่ความจัดเก็บภาษี หลักอย่างเดียวที่เราจะต้องทำให้ได้คือให้ความเป็นธรรม ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียภาษี เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะเสีย ถ้าเราให้ความเป็นธรรมเขาได้ก็คือหมายถึงว่า ใครมีรายได้มากก็เสียมาก ใครมีรายได้น้อยก็เสียน้อย อันนี้เราต้องยึดหลักว่าไม่ใช่ว่าเออคุณมีรายได้มามากแล้ว แต่ขอเสียน้อยเท่ากับคนอื่นเนี่ย อันนี้อันนี้ ไม่ไม่นั่นก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด ต้องแก้ทันที เราก็หาว่าจุดจุดไอ้บกพร่องหรือว่าจุดปัญหาของมันตอนนั้นนะ มีอยู่ตรงไหนแล้วก็เราต้องแก้จุดนั้น อาหารเนี่ย เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ผู้ช่วยเป็นคนเป็นคนที่ไม่ทานจุกจิก ไม่ค่อยทานจุกจิกทานอาหารเป็นเวลาแล้วก็ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ แล้วก็กล่าวว่าเกษียณแล้วก็นี่แหละใช้การเดิน ใช้การเดินไปแล้วก็วิ่งไปนครศรีธรรมราชบ้าง แล้วก็ก็ไปดูน้องๆเพราะพ่อแม่ก็เสียหมดแล้วครับก็จะดู น้องๆแล้วก็ท่องเที่ยว
ค่ะ
อย่างอื่นก็ไม่ทำแล้วล่ะ
ค่ะ